สวัสดีนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการป้อนผลไม้นะครับออเดอร์จากคุณแม่ปีโป้ป้าอีทแล้วก็คุณแม่ใจดีนะครับวันนี้ก็จะมาทำการป้อนให้กับใบเฟิร์นนะครับผมเลิกงานแล้วนะครับใบเฟิร์นจ้าก่อนจ้าหน่อย เด้ๆจ้าหวานหวานจ้าหวาน เออ อ้าวได้ทานแล้ว นี่นะครับผลไม้ ออเดอร์จากคุณแม่ปีโป้คุณป้าอีทแล้วก็คุณแม่ใจดีนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผม ที่อุดหนุนผลไม้ ให้กับน้องใบเฟิร์นนะครับก็ขอให้คุณแม่ทั้งสามท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับทำกิจการใดก็ขอให้รุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้ก็กล้วยสุกเลยนะครับ สุกเหลืองดำเลยนะครับผม ใกล้จะหมดอายุแล้ว ใกล้จะดำแล้ว วันนี้ก็เลิกงานนะครับผมบรรยากาศก็เย็นๆนะครับ ใบเฟิร์นเลิกงานมาเหนื่อยๆก็ได้ทาน ผลไม้หวานๆเลย ขอบคุณคุณแม่นะครับ ใบเฟิร์นดีใจมากเลยกระดิกหูกระดิกหาง ดูหลักใบเฟิร์นนะครับผมแฉะหมดเลยนะครับผมฝน ฝนก็ตกทั้งวันเลยนะครับ มีหลุมมีบ่อด้วยนะครับใบเฟิร์นเลี้ยงปลาไว้ อร่อยไหมอ้วน ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมพ่อขวัญก็จะขออนุญาตจบคลิปก่อนนะครับผมก็มันยาวนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับคุณแม่ปีโป้ป้าอีทแล้วก็คุณแม่ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ ขอให้ท่านทั้งสามท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับทำกิจการใดก็ขอให้รุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะครับผมพระครูประกำปกปักรักษานะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะขออนุญาตจบคลิปก่อนนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ